กนะฮะเขียนไว้นานแล้วแหละตั้งแต่ วันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ ลองฟัง เป็นแค่เมโม ในในช่วงทำนองให้เฉยๆนะครับ แล้วแต่จะดัดแปลงต่อไป เหตุอันใดน้อ พ่อจำต้องจาก ดุจสายฟ้าฟาดลงตรงดวงจิตแท้น้อ บ่ทันได้คิดต้องพลัดพรากจากกันแล้วน้อ โอ้น้อ บ่ทันได้เอ่ยถ้อยคำอำลา โอ้น้อย มาด่วนจากไป
ปล่อย
ปล่อยให้เดียว
เดียวดาย
มาครานี้ เหลือเพียงสำเนียงแวว เสียงเจือแจ้วพ่อกังวานการสาวสาย พ่อมีทุกข์ มีสุขสองตายาย ไม่เคยแน่งนาย สร้างสรรค์ทางทำกิน คนโดมดแดงตั๊กแตนพ่อดูแล ครอบครัวรั้วบ้านวิทยาทานน้ำใจ ทวิน พรังคำฮักลูกและเมียได้ยน อยู่จนสิ้นชีวิตสารงานผ่านวันข้ามปี หนึ่งมกรา สองห้าหกเจ็ด ฉลองปีใหม่เส้น ส่งความสุขลูกหลานทั่วหน้า แล้วไปลับไม่หวนกลับ คืนมา เมื่อร้องเพลงกล่าวคำอำลาต้องไปแล้วนะกับเวลาที่ มี